คนละมองอยู่มององศาบนเรือนคนละ
โอ้เจ้าจะเอาจักโต
เพิ่นว่าสาม
บอกให้พร้อมกันเด้อปู่ยังจะให้ได้
เพิ่นว่าสามตัวบ่นะ สามตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ วันนี้ ทิดแก่นนะครับมาอยู่ที่ ไหโบราณบ้านซาดนะครับตำบลขามป้อมอำเภอพะยูนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะมีพิธี เข้าทรงนะครับ ก็ มาติดตามตัวเลขนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธบุษามหาเตสวันโตธัมมบุษามหาปัญโยสังฆบุษามหาโภควะโห สาธุอัจยังอัจโยโนเมพันเตสังวเลยยธามูลเหยธากุสเลเยมยังทุราตจิตตาคารวะคารวามหาพุทธเตสุปธรรมเตสุปสังฆเตสุเตสุรัตนตเยตุมมเหสตเยนวาจามะสัมมาทรัมทโนยติงพันเตสังวเลยยถาสังคัญจากรุประวะปัจจโยโหตุสาธุพุทธบุษาปธรรมบุษาปสังฆบุษาปฏิปติบุษามาลาบุ พลัง อาภิทนังอหังอันวาคงขาบุษาบุตเสบุเสมะ สาธุสลับสังสะเสนังสะพันตุงนาลิคังปริตานุภาโวสทารคันตุ สาธุภริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิจิตาจิตาปริทังพนันตุ สัพเพกาเมจารุเกติเรเสทระตเพจัตตาริเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตรุวนาคหะเนเทหะวัตุมิเกเตมภุมมาจยันตุยวาชัลละทะลวิสเมยขะกันทัปนาคาอิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ โอกาสะโอกาสะข้าพระเจ้ามีคุณธาลาวาจามาลองเป่าเทพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอันทรงมเหตุฤทธิ์ศักดาเดชที่อาศัยอยู่ในแผ่นเปลือกไทยสักเคอยู่ในสุราลัยข้าเมอยู่ในกามาโทลกะรูเปอยู่ในรูปาวจรวิมานเงินวิมานเหาะอยู่ในแผ่นก่อสำหรับเกิดประจำทวีป เถตนอยู่ในนครมริลัมจัตตาเมอยู่ในคามาที่พมมาคาเขตเคหะวัตุมเหอยู่ในเขตสันวันผู้เป็นราชาของยักษ์คนทับและพญานาคเขตสันตาสันติเกตตั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลได้ยินผู้กาจนแล้วขอให้เจริญมาอวยพรในลูกหลานของข้าเถิด ตัวนั้นตัวพ่อนาตัวเยเทวาสังขานุลาผงหูเทพพญานาคเจ้าทั้งหลายตั้งแต่หมื่นกี่พันในโลกธาตุแสนกฎจักรวาลมีพระอินทร์พระพรหมพญายมพระกาศพญาครุฑพญานาคพระเท่า เอามาปุ้ย องค์ใดมากกับมาปู
เจ้ามาหาปู่อย่างไรลูกเอ้ย
ใดปูมาเนี่ย
โอ้ทองดี
ปูต้องดี ปูต้องดี เอ้าองค์อยู่นอกคนที่ปู
ปู่ก็ติดต่อยหอยตามไปทุกแห่งหนนั่นแหละลูก
ว่ามัน ปูนี่ตีบ่ปูเทฟ้าสิ
บ่
ปูต้องดีคนละมา ปูต้องดีมื้อนี้เพิ่นสิมาขออนุญาตถ่ายเอาปูได้บ่ เรียกมาขอร้อง
ปู่ก็บ่ว่าหยังดอกลูกเอ้ย
เพิ่นมาขอร้องล่างมานั่งให้ก็ มาอยากฟังจากหูปูนี่ละคือปูนี่เป็น หลวงพ่อต้องดีเด้บ่แม่นปูวิ่งเด้ ปูบนเด้
หมู่เจ้ามีจิตประสงค์หยังล่ะมาหาปู่
ที่ประสงค์ก็ว่าอยากซ้ำอีกนั่นละขอโชคขอลาภเสียเป็นผู้ท่านต้องหูก็มี เอาตัวจังเจียงตัว ผล
ปู่คือยังให้ไปแล้วคือบ่เห็นผลไม้มาให้ปู่จักหน่อยนะล่ะลูก
ให้แล้ว ผลไม้ก็ว่าคนแล้วเนาะหมู่มาล่ำหมู่เนาะยายเนาะ หมู่มาล่ำหมู่เนาะ ซึ่งมานี่ คือว่าให้ปูเขามาปูคือปูเขามาเลย
ปู่บ่ให้เขามาปู่เขามาเอง
ปูเอาผู้เดียวเลยแน่นอน วันนี้มือใดคนแล้ว มือออกแล้วฟังลำพร้อมบวงสรวงไงพร้อมหมดแล้ว ยังมีน้อง
โอ้เจ้าจะให้ปู่ได้บ่
วางในห้องได้พวกเนาะปู
ได้
คน
ได้
เอา
ได้หยังล่ะจะให้ปู่หยัง
ก็คือปูให้ว่าแล้วหมอลำแล้วเนาะเอามีมนต์รับขันหาก้อนปูขันหาขันเปียพี่มนต์ก่อน
ว่าหยังก็สิให้อันนั้นละ
อ้าว
กูว่าหยังก็ให้
โอ้เจ้ารับไหวบ่ล่ะลูก
รับไว้ปวดว่าจะเป็นตรงสวงเอามีมนต์สนามปู
ไอ้ว่าแตาลูกหลานคือเขาปูเอ้ย
ปูผลนี้น้ำห้าวมากพุ่มผลเนี่ย
ปู่ก็ให้ถือแล้วคือบ่เห็นผลไม้มาจักหน่อย
เอา บ่แม่นลูก
มื้อนี้ว่าท่านเอานอกคนมื้อนี้
มนุษย์เป็นจังซี่ล่ะเนาะลูกเนาะ
ปูก็เข้าใจโลด
มีแต่ความอยากได้อยากได้
มนุษย์ปวดภายมนุษย์ได้ทอด
แม่นปูเข้าใจโลดมันสิเป็นสั้นละ
ปูบนท่านใดเรียกพุ่มนี่บนท่านใดยินพุ่มเนี่ย
สิให้ปู่ใส่หนี่ซอยมันสิแม่นอยู่ติ
ก็เป็นสันละ อาจจะผู้เล็กๆน้อยๆพอได้สิ่งมาลำมาให้ผู้ฟัง
บ้านกัน
หมอเจ้ารับปากกับปู่ได้บ่
รับเอาวางไหนรับได้หมดแล้วเอาละเข้ารับ
มันหนักแท้ๆเด้อลูก
เอาว่าหนักดอกก็จะตรงๆ อันว่าได้
มันหนักอีหลีเด้อลูก
ปูโผดขายนี่บ่หนักดอกเอ้ย
อันว่าตรงรีมันสิบ่ได้ฟังพอละ
ก็จะให้ปู่เท่าละบาทเท่านั้นติ
เดี๋ยวนี้ เกียดมาเลยตัวละพันเดียวเนี่ย
ว่าแตะปูโผดขาย
โอ้ให้ได้อยู่ แต่ลูกเต้าจะให้ปู่ได้บ่
ได้รับมากเอายังไม่เกินน้องยังไม่เกิน
ลูกหลาน
บ่ละมัดโอ้หลายเดียวเนี่ย
จ้า
บ่แม่นเว้าตาปากก็ซื้อติลูก
ยังมัด บ่
บ่จ้าบ่
เราต้องปาก
คันบ่เว้าตาปากพร้อมกันลูกดูรับไปบ่ลูก
รับได้เอารับปาก
รับได้
ได้ หัวหน้าหมู่พอให้เลื่อนกับพอให้เกียรตินั่งอยู่นี่ละนกอยู่นี่ละ
วันนี้เรื่องน่ะตัวสำคัญ
แม่นบ่ล่ะ มีแต่เอากระเป๋าเถี่ย เปิดบ่ได้บ่ได้
บ่นั่นดอกปูบัดเนี่ยกูข่อยคุ้มเลย
ปูหาคักๆแล้ว ปูอยากฟังรำสิ่งให้ปูได้บ
เออ
นะโอ่้ยว่าตาถือ
ได้ ให้ลูกให้หลานหมดทุกคน
หลานสิ
ผู้เล็กๆน้อยๆได้อยู่ดอกมาลำกับหมื่นกว่าบาทนั่นละบ่แพงดอก
โมทนากัน ให้ได้เต้นให้ได้นั่น
บวงสรวงไงมีหมากไม้หมากไรสูแนวแล้วผู้ให้กินมันน่ะ
ได้มวนน้ำปูแน่แม่หนาวฮึบฮึบ
คนละมองอยู่บององศาบนเดือนคนละทั้งหมดสองคนละ
โอ้เจ้าจะเอาจักโต
เพิ่นว่าสาม
บอกให้พร้อมกันเด้อปูยังจะให้ได้
เพิ่นว่าสามตัวบ่นะ
สามตัว
บนสามตัว
มันยังสิได้หมอลำจริงตัวต่อสองตัวบ่ได้หรอกมันลงทุนหลาย
เอาสามตัวบนตรงตรงคันจะให้กลับ
เจ้าก็ให้ผู้อื่นว่างั้นนะ
เอา
อยากฟังเสียงลูกเต้าแม่
วันลูกโตกำลังนี่เราบอกมา เบาเลยมันจะออก
สามตัวสามตัวสามตัวจ้า
เอา
ข้างล่างก็บอกอีกความสองตัวน่ะนะ
อันนั้นคัก
ปูจะเอามาจะใส่ละลูก
พวกกัน ภาวนาทำจำศีลมาตั้งหลายกับประโยชน์กับว่าปลดภัยลูกหลานแน่
โอ้เจ้าจะเอาวันที่เท่าไหร่ละลูก
วันที่
วันที่
1ตัวออกปู
ตุลา
ที่หนึ่งออกแล้วมื้อนี้กับมนุษย์เป็นวันพาที่ปูออกสิ ออกกันภาษาพอดีปูปลดภัยลูกหลานนั่นละ
ปูก็ให้เบิดทุกคนละลูกเอ้ย คันหมู่เจ้ารับปากกับปูได้
รับแล้วรับแล้ว
ปูก็จะให้เจ้าไปเรื่อยๆลูกเอ้ย
เอาจะมันดังมันละบ้านซาด
คันผู้ใดบ่รับปากกับปูปูก็บ่ให้
รับปาก
รับ
ลูกจะมาปวดขายลูกหลาน
แม่นเลย
แม่นเลยจะให้สุยปิดสุยปัดเด้อปู่เอ้ย
นั่งตามนั่งตลอดเนี่ย
โอ้ยจัก
โอ้ยล่างเพีย
แม่นบ่แม่นล่ะวังหันปูก็ให้ 83
แม่นนี่ปู่ได้เบิ่งแท้ๆมาลำซิ่ง
ตรงตรงบ่ให้กลับบ่ให้หยังบนดังเดียวหมู่เจ้าก็ว่าเอาวัง
บอกเรื่องบนอย่างเดียว
โอ้ยคนบ่มีดวงกันล่ะ
หัน
วันนี้เราจะเอาเต็มเต็มเลย
เอา
จักเต็มบ่เต็มล่ะปูได้มาจังไดก็
ให้เน้นพร้อม
ให้จังซั่นล่ะเนาะลูกเนาะ
สามตัว สามตัวให้เน้นสองตัวพร้อม
ร่างเขาว่าอยู่ปูไปหาเขาอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
พวกเราไปพักไฟบ่ ไปคุ้มเรามา
ให้รีบกลับมา ก็เลยบอกกลับมาเร็วๆเด้อมันสิออกก่อนเด้อ
เออ
กลับมาให้ลูกให้หลาน ให้เขาใส่หนี้ใส่สินบ่ได้ลืมตา อ้าปากได้แน่
บอกหมดละลูกหลานทุกผู้ทุกคนทั้งกรุงเทพกรุงไทยพ่อไปบอกไว้กัน บ่ได้มาจ้างค่าหมอลำหมู่นี้ทุก
บ่แม่นได้ซื้อตัวละบาท2 บาทบ่ได้ฟังเด้อ
บ่ปู่เอ้ยว่าจะบอกสามตัว
คนแจ้นก็ไปย้ายไปเรียกกู้บ่เนี่ยไปย้ายคนแจ้นแล้วเรียกบ่น่ะเจ็บคนแจ้นน้ำเจ็บบ่น่ะบ่น่ะ
หมู่เจ้าอย่าขายเป็ดขายไก่ซื้อเด้อลูก
ว้าวปูคือว่าบอกให้หน้าซื้อว่าเด้อ
ซื้อพอมีในกระเป๋า
ขายแต่ผัวกับเมียก็พอ
เงื้อตายให้
ไปขายยังซื้อเนาะบัดเนี่ยโอ้ย
จำเอาเด้อลูกปู่จะให้
เอานิมนต์
จำเอาดีๆ4
4
1
1
0
410 410คุณผู้ชม 410จดไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
เน้นเด้ปูเน้นเด้
แล้วนะครับผม
410นะ
บนนะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ
10 บนบ่ต้องกลับ
10 บน 10 บนไม่ต้องกลับ
10 บนไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
10บนไม่ต้องกลับ
แน่ว่าบัดเนี่ยแม่นจังว่ากู
ทำมาบ้องมันไว้กลับเนาะ
จังบ่จังปู่ก็บ่ฮู้ปู่ให้มาแล้วหมู่เจ้าเห็นบ่
โอ้หลวงปู่ได้ฟังหมอลำซิ่งแท้บัดเนี่ย
ได้แท้
ครับนั่นดอกเราเป็น
หมู่เจ้าอย่าท้าปู่
พระไม่ศีล
บ่ท่าบ่ท่าสิให้แน่นอนเลย
มีตะบูซา
ล่างตัวไหนปู
ล่างซะเลยล่ะ
ปู่จะให้ไปซื้อผลไม้มาให้ปู่ฉัน
โอ้ยบ่ทันมีผู้นั่น
เป็นเข่งผู้เรา
ทุกมันยากมันมีแบบไม่พ้นไว้เลยซุ่มบันบ่เนี่ย มันบ่ได้เงินน่ะ
เจ้าว่า บ่พ่อนี่พ่อสินเด้อได้เป็นหมื่นสองหมื่น
ได้แล้วจะสว่าพ่อคนนี้พ่อศีลมาละว่านั่น ไอ้พวกกันมาล่ำมาล่ำกัน
ล่างตัวไหนปู
6 5ล่าง
6 5ล่างคุณผู้ชม6 5ล่างพิมพ์
65
65 ล่าง
จังหน่อย
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
6 5 ล่างเด้อคุณผู้ชมนะ
65ล่างนะครับ
พิมพ์ไม่หน่อยเด้อครับ
พอใจแล้วไปลูก
ที่กาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมนะครับกาฬสินธุ์ไหโบราณกาฬสินธุ์เด้อ
ตรงบ่ตรงกลับบ่ล่าง
ตรงตรง
ครับ
บ่ได้กลับ
บ่ต้องกลับ
บนก็ไปขึ้น
6 5บ่ต้องกลับบ่
บ่ต้องกลับ
ล่างบ่ต้องกลับ
พอใจแล้วไปลูก
พอใจแล้วเอา
พอใจแล้วบอกดังๆดู
พอใจแล้ว ตบมือตบมือเอาตบมือ
สาธุ อยากตบมือสาธุ ให้ตบมือเลยสาธุเลย
ปู
ครับ
เลขลูกหลานเคยโชคเคยหมานตัวเนี่ย
นี่หลาน
อายุอันโนสุขังพลัง
หลานโศกหมานพร้อม
มีมันแยกล่างบัวมัน
ตัวเลข
ไปแน่นอนล่ะที่ไปหยอดตัวละพันละ
แม่พ่อสิไปซื้อ
โอวิน
ไปหยอดอะไรยังไม่ได้500 10 500 6 6 5 6 5 500
โอ้ยสิหาปากปัด
ออกไปก็ว่าไปว่าหยอดเลย
ตาเฮาท่านไหน สลาย